ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากดะเด้อครับผมพี่น้องครับเพื่อมีรถใหม่ๆดีๆราคาถูกๆไปต่อได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ อ่าหวัดดีครับผมพี่น้องบ้านเองช่างหนุ่มเด้อครับผม จ้ะ วันนี้ก็ มาแนะนำมาฝากพี่ฝากน้องเช่นเดิม โทษเด้อครับผม ครับผมที่แจ้งให้พี่ให้น้องแล้วเนาะมันก็จะมีความหลากหลายจักหน่อยครับ รถก็มีถูกมีแพงมีเอกสารครบเบิ้งไม่ครบเบิ้งตามที่เคยแจ้งครับผม ขับขี่ได้บ้างไม่ได้บ้างตามสภาพ ก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยครับเผื่อมี อันไหนเข้าหูเข้าตาก็ทักได้ถามได้ครับผมจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศเด้อครับผมหน้าวัดเขามีงานครับผมมาปิดทองลูกนิมิตเด้อจ้ะ วัดใหม่หนองบุรี ข้างใน เสียงหลวงพ่อสวด อ่าผมอาจจะแข่งหลวงพ่อสักหน่อยครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้ผมหยุด อ่าก็เลยมามาฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยเผื่อใครหาอยู่เด้อ ได้พ่วงมาเพิ่มอันนึง จ้ะ พ่วงตัวนี้ล้อแม็กผมผมยังไม่ได้บิ้วงานนะครับเขาจอดไว้นานครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำขายไปตอนใหม่ๆผมขายรวมติดตั้ง ติดตั้งตอนนั้นก็ประมาณ แปดพัน จ้ะ จะเป็นเล็ก หนึ่งจุดห้า ถ้าว่าเป็นเล็กตัวนั้นประมาณ หนึ่งจุดสองห้า จ้ะ ตัวนี้จะหนากว่ายาวกว่าเด้อครับผมกว้างกว่า บางคนพลาสติกโชคสามต้นล้อแม็กครับผมล้อแม็กยางลายสิบล้ออ่าไฟหน้าหลัง แต่ว่ามันเป็นมือสองแล้วครับผมเขาซื้อไปประมาณปีกว่าๆอ่าเผื่อพี่น้องสนใจเด้อ ผมซื้อคืน สองพันห้าร้อย อ่าผมขอพันหนึ่ง สามพันห้าร้อยจ้ะ ไม่น่าได้ราคานี่ครับผมถ้าถ้าไป ถ้าไปหาทำหรือหาซื้อครับผม นี่นะดูเฟรม เฟรมมอไซค์วางโชคสามต้นครับผม ตัวนี้มีฮักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บงานให้นี่ ตัวกลางโชคกลางฮัก แล้วก็เก็บสีให้ถ้าถ้าจะให้เก็บงานก็ อ่าอีกห้าร้อยเด้อครับผม จ้ะ เก็บงานห้าร้อยถ้ารวมติดตั้งขออีกพันหนึ่งจ้ะ เป็นถ้าจบเลย สามพันห้า อ่าห้าพันจบเลย จ้ะได้พ่วงตัวแปดพันไปใช่จ้ะรวมติดตั้ง เดี๋ยวบิ้วให้ใหม่หมดจ้ะ เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องครับผมหรือหาอยู่ ถ้ามาเอาก็ผมขอสามพันห้าเด้อ ยาวเมตรหนึ่ง เออไม่ใช่เมตรหนึ่งเมตรสิบจ้ะกว้างกว้างจากตรงนี้ไปนี่หกสิบ
ก็มาเป็นเมื่อนะครับมีพระ
มุมกว้างหกสิบแต่ว่าตัวนี้จะกว้างหน่อย
เที่ยงเที่ยงขอให้รวย
เบาะนั่งจะกว้าง ฐานนั่ง
จะกลับจะสม
จะทำรับกับเฟรมมอไซค์ครับผม
ไม่ได้เงินแต่เจ้าบ้านเงินนั้นเข้ากระเป๋าเที่ยง สาธุขอให้รวยขอให้โชค
ไฟหลงไฟเลี้ยว
อามา
ก็ถ้าเอาก็เก็บงานให้ก็เดี๋ยวทำให้ครับผม
สังฆทานเจิมลายมือ
ไม่ผุไม่ฉีกไม่แตกไม่หักเด้อครับผมตัวนี้เป็นเหล็กกำมะไนจ้ะ
ต่อยอดใส่บาตรกลับไปขอให้ได้
เหล็กขาวเลย
ล้านนะ
แต่ว่ามัน
เจิมลายมือ
ขึ้น
รวยรวยรวย
ขึ้นสนิมขึ้นอะไรบ้างอ่ะโอเค
อนุโมทนาสาธุ
ฝากพี่ฝากน้องประมาณนั้น
ทำทางก็จะฝากทานเจิมลายมือให้
อ่ะแล้วก็มีเวฟยูบ็อกจ้ะ
สีและรวยแน่นอน
คู่กันก็เวฟลอยนี่แหละจ้ะ คันนี้เก็บงานให้ใหม่ หลายรายการแต่ว่าอะไรเก่าก็ยังมีอยู่เด้อ เสียงก็จะวุ่นวันวุ่นวันหน่อยเด้อครับผมทางรถทางเสียง หลวงพ่อ ครับ แม็กใหม่ยางใหม่ ชุดสีใหม่ครับผมมีเก่ามีท่อเก่าเบาะไม่สวยห่อ ตามที่แจ้งครับแต่ว่าก็ใช้ได้ห่อใหม่นั่นแหละ จ้ะกระบูเดิมเครื่องเงียบเด้อครับผม เครื่องดีฟิตให้ใหม่จ้ะเสือเบิกใหม่ ฟืนไฟชุดสีเบิกใหม่ทั้งคันครับผม ตะกงตะกร้า
ภะวะโตอะระ
เครื่องนิ่มเงียบนิ่มบิดลอย ช่างเขาขอสิบหกครับผม
กตา
คนที่ปั้นนะครับผมเขาว่าเขาทุนกับประมาณสิบสี่เลย เขาก็ขอค่าแรงค่าปั้นเขาด้วย รวมรถรวมซื้อเล่มอยู่ใต้เบาะด้วยครับผม
อายะ บิดา
อ่ะผมขอสิบเจ็ดห้าครับผม
เจ้าเกียรติ
จ้ะถ้าพี่น้องสนใจหรืออยากได้ก็ทักได้ถามได้จ้ะจัดส่งได้จ้ะ
แก่พระคุณเจ้าเอาถวายเลยนะแม่นะขอให้โชคดีดวงดี รวยรวยรวย
อ่ะเดินเบาอยู่ละ อ่ะโอเคครับผม เครื่องมันเย็นกี่ แล้วแต่จังหวะรถเด้อครับผมมีถูกมีแพงทำมากทำน้อยอย่างเงี้ยอย่างงี้ค่ะ ถ้าไม่ใช่ล้อแม็กกันนะจะจบอยู่ประมาณถึงผมประมาณสิบหกเนี่ยจ้ะ อันนี้มันเป็นล้อแม็กเพิ่มนะยางใหม่อย่างเงี้ยครับผม อะไรเก่าก็ตามที่แจ้งเลยครับมีท่อไม่สวย จ้ะ แล้วก็ สองคันเหรอเนาะวันนี้ สองคันครับผม กับ สตาร์ทมือยังอยู่นะพี่น้องคันนี้ สองหมื่นสองครับผม
พร้อมกันเลยจ้ะมาถวายพร้อมๆกัน
หาเวฟร้อยทึกทนประหยัดสตาร์ทมือ ตัวท็อป limited edition
ก็เรียนเชิญมาเจริญพร มาร่วมบูชาสังฆทานกันพร้อม
สตาร์ทมือสตาร์ทมือ อ่ะประมาณนี้ครับผมรายละเอียดก็ทักได้ถามได้ครับผม จะเคยแจ้งให้ฟังไปในหลายคลิปอยู่ มีแค่เหลี่ยมเด้อครับผม ป้ายไม่มี
ยกสังฆทานเสร็จแล้วจะได้มากล่าวนำถวาย
ประมาณนี้แล้วก็ คลิกไอลงไปเมื่อวานนี่ครับผม หกพันห้าร้อย ครับ ล้อแม็กครับล้อแม็ก จ้ะ ชอบก็สนใจก็ทักได้ถามได้จ้า หกพันห้าร้อย รวมเก็บงานก็ขอ แปดพันห้าร้อย จ้า โอ้ แปดพัน อ่าพูดผิด สปีด หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มีเหลี่ยมจ้าจัดสภาพให้แล้ว อ่าเวฟก็ยังไม่ถึงไหนเลยเด้อครับผม พอดีมันจอดอยู่หน้าบ้านครับโชว์สาวจังหน่อยครับผมสตาร์ทมือ แล้วเก็บงานแหนพร้อมขี่พร้อมใช้จับใส่พ่วงให้จ้า เดิมๆนิ่มๆจ้าเดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อย ติดตั้งในพ่วงให้เด้อ โอเควันนี้ก็ ลูกค้าว่าจะเอารถมาให้อีก เวฟพร้อมพ่วงจ้ะ ครับผมพี่น้องลูกค้าเอามาให้ละจ้า รถมอไซค์เวฟพร้อมพ่วงเด้อ เครื่องก็พอได้อยู่ครับพอได้มีหอนมีดังนิดหน่อย รถด้วยพวกด้วยจ้าเผื่อพี่น้องหาอยู่ครับ อ่ะตามสภาพเด้อ ไปขับขี่แล้วเบาอยู่จ้ะเบาดีอยู่พ่วงก็ยังไม่เก่าครับผม พ่วงยังไม่เก่า อ่าตัวเครื่องนี่มีหอนคาด แต่ว่ายังไม่กระเด้าโซลาวลิ้นมีดังนิดนึง จ้ะ แล้วก็น่าจะตั้งวาล์วตั้งอะไรก็น่าจะโอเคจ้ะรถ ก็ยังเดินเบานิ่งดีอยู่ เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวปั๊บตั้งให้จ้ะอันนี้คันนี้ตามสภาพเด้อครับผมขอขายที่หมื่นหนึ่งจ้ะ ได้เล่มได้ ได้รถได้พ่วงครับผม รถเดิมจ้ะเคยนี่แหละตามสภาพนี่แหละจ้ะ ไม่ควันเด้อครับ อ่ะใครพร้อมปิดก็แจ้งมาได้ครับผม เว็บยูบ็อกพร้อมพ่วง รอจักหน่อยนึงถ้าไม่ เห็นมาก็ค่อยว่ากันจ้ะ อันนี้พ่วงราคา เอฟ ซี สี่พันสามร้อย รวมติดตั้ง จะเป็นเล็กทั่วไปเด้อครับผมตัวบางๆนี่แหละ กว้างก็ ประมาณหกสิบยาวเมตรหนึ่ง ถ้าซื้อไปก็ขอด้วย สามพันจ้ะ อ่ะฝาก ส่งงาน เอฟ ซี จักหน่อยนึง ไม่ได้โทรบอกเลยคันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเบาะเลยจ้ะ อันนี้ก็ เอฟ ซี ยังไม่ได้ต้อยเลยเด้อครับผม เวฟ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  คันนี้ห้าพันเด้อครับผม มีเล่มมีเล่มลงให้ดูเมื่อวานนี่เลยจ้ะ ตามสภาพแต่ก็รถเดิมไม่เคยพ่วงจ้ะ ให้ปั้นให้บิ้วอะไรก็ทักได้ถามได้จ้า อ่าแล้วก็ นี่ ของ เอฟ ซี ก็เก็บงานให้เกือบแล้วล่ะครับผม วันนี้ก็พอดีทำไม่ทัน กว่าจะจบให้จ้ะ เปลี่ยนเสื้อสูบให้ เปลี่ยนเสื้อสูบให้ เพิ่มเติมจ้ะ เดี๋ยวเก็บงานให้เรียบร้อยนี่จะติดตั้งพ่วงให้แล้วนี่ปกติมันตั้งมาสูงๆ ก็แก้ไขให้แล้วก็เอาออกข้างให้ตามสไตล์ช่างนี่แหละจ้ะ อันนี้ก็ฝังให้ตรงนี้ ก็เก็บงานให้ตั้งคัดนะจ๊ะ เดี๋ยวประกอบให้เรียบร้อย
แก่เราได้เลยนะก็กระเป๋า
จ้ะ ไงจะดูแลให้ครับผม พ่วงข้างก็ของ FC เอามาให้ คันนี้ก็เก็บเก็บข้างให้ละเด้อครับผม ติดตั้งโชคให้ แก้โชคให้นี่จ้ะของเดิมมามันย่วยมันพังหมด ติดตั้งให้แล้วก็พ่นเก็บสีเก็บสันให้ จ้ะ เดี๋ยวว่าไม่คืบหน้าจะส่งงานได้จ้า ก็เดี๋ยววันอาทิตย์ผมหยุดเดี๋ยววันจันทร์ผมต่องานให้ครับผมน่าจะถ้าไม่มีอะไร งานไม่ไม่เยอะเกินก็น่าจะเซ็ตจ้า อ่ะครับผมวันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้เด้อ คลิกไอสามพัน <laughs> ยังไม่ได้ต่อยอะไรเลยจ้ะ ฝั่งนู่นเหลือไหมน้อนี่คลิกไอหนึ่งพันบาท ขายเป็นอะไรขายเป็นซากเด้อจ้ะ อ่ะฝั่งนี้จ้ะฝั่งนี้ เจ อาร์ สามพันห้ามีเล่มมีสำเนาบัตรครับผม เอ่อพี่น้องท้องถิ่นดู YouTube คือกันครับผมว่าเดี๋ยววันจันทร์ ก็จะมาเอาให้แต่ถ้าไม่มาก็แล้วแต่ช่างสะดวกเด้อวะดิ จ้ะไม่เป็นไรครับผมผมก็แจ้งไปฟังให้ไปตามนี่แหละจ้ะ ฟีโน่ ฟีโน่ไอแปดพันจ้า ของ FC ก็ดูแลไปให้ทุกคันอยู่เด้อครับผมสกูปปี้สามพัน ครับเวฟคันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นให้จ้ะ ไม่มีเวลาสะดวกครับผม แดดของน้อง มาเช็คอีกจักนิดจักหน่อยจ้ารออารมณ์อะไรได้ อ่ะ โอเคครับผมวันนี้ ก็มาลาพี่ลาน้องประมาณนี้จ้าเดี๋ยวมีสาระดีๆหรือมีรถเข้าใหม่ก็จะมาลงให้พี่ให้น้อง ดูใหม่เด้อครับผม ฝากด้วยครับช่างหนุ่มครับผม